30 นาทีก็เจ๊งนะ
อ๋อ
คือวันหนึ่งตอน4 โมงเช้าว่าง
อ๋อ
ใครไปใครมาก็ไม่มี
ครับ
เห็นถึง4 โมงเช้ามีคนมาก็หลบกลอนมาประตูในประตู
อ๋อ
เที่ยวไปเที่ยวมาเนี่ยเอ๊ะฉันจาตุมาราชที่ไม่เคยไปเลยว่ะ
ครับ
ก็ไปหาท้าวทศรถ ท้าวทศรถก็ลดจริงๆมีแต่กางเกงไม่มีเสื้อ
ทำไมฮะ โอ้โหกรรมอนิจจังนิจจาจากจน
ถามว่านี่เทวดา ทำไมนั่งไม่มีเสื้อชฎาไม่ใส่เขาถามมันจำเป็นไหม ก็คุยไปคุยมาปฏิรูปน้องมาเยอะ น้องมาเยอะบอกโอ้ยเพื่อนเก่ามาแล้วโอ้ยเสียงเจียวจ้าวเจียวจ้าวฉันเคยอยู่ชั้นนั้นมาก่อน
โอ้ โอ้
จาตุมาราชนี่นะ
โอ้อดีตเคยอยู่มาก่อนนะ
เค ยอยู่ด้านที่เหนือ
อ๋อเคยใหญ่มาก่อนนะ
นี่ต่อไปก็ชวนกันยกทัพไปหาท้าววิรุฬหกก็ไปกันหมด
โอ้
ไปถึงท้าววิรุฬหกก็ชวนไปหาท้าววิรูปักษ์ก็ไปกันหมด
ยกทีม
ไปถึงท้าวเวสสุวรรณอีกคราวนี้เองพวกยักษ์มาไม่ต้องห่วงแล้วเสียงไม่ต้องฟังไม่ได้เลยเพื่อนเก่ามาแล้วเพื่อนเก่ามาแล้ว ถามท้าวเวสสุวรรณว่าเวลานี้เทวดามาหมดไหมบอกเหลือแต่ผมเทวดาไม่มา
โอ้โห
แล้วต่อไปก็พากันไปหาโยม จาตุมราชทั้งหมดยกทัพไปพร้อมหมด
ครับ
เดี๋ยวบอกวันนี้จะไปรบกับใครกันเนี่ยทหาร
<laughs> ก็มากันเต็มอัตราเลยนะ
เอาไปคุยอยู่พักก็ชวนท่านไปชั้นยามา ดาวดึงก็ไปหมด
โอ้
พอถึงยามาก็โยมผู้ชายอยู่ที่นั่นคนนะท่านออกมารับท่านเป็นท่านเป็น
ครับ
หัวหน้าอยู่ที่นั่น
อ๋อ
ก็คุยกันเสร็จก็ชวนชั้นดุสิต ชั้นยามาก็ไปหมดไปหมด
ครับทุกชั้นนะ
พอถึงชั้นดุสิตเรียบร้อยแล้วคุยกับท่านดีมาหาพ่อปานมาหาพระศรีอานใช่ไหม
ครับครับ
เรียบร้อยแล้วแต่ชั้นนี้ท่านไม่ไปด้วย
อ้าว
ท่านเป็นผู้ใหญ่
อ๋อ
ก็ไปชั้นนิมมานรดี พอถึงชั้นนิมมานรดีก็ต่อไปชั้นปรนิมชั้นท่านมาลัยไหม
โอ้
พอไปถึงปั๊บท่านท้าวมาลัยก็มายืนอยู่ขอบเรียกเป็นรั้วเป็นกำแพงนะ
ครับครับ
เป็นรั้วกั้นหน้าประตูบอกนิมนต์ครับนิมนต์ครับเข้าบ้านผม บอกนี่ดูข้างหลังเป็นล้านนะ
โอ้
บ้านท่านใหญ่เท่าไหนรู้ไหม
ครับ
เท่าศาลพระภูมิ
พี่โถ ทั้งอนาถา
ถามว่าที่เทวดากี่ล้านคนนี่จะเข้าบ้านนั้นเต็มเลยบ้านจะพอเลย ท่านบอกบ้านเทวดายืดได้
โอ้ เหมือนลูกโป่งนะ
แน่ ไม่ใช่
ครับ
พอเข้าไปจริงนั่งห้องรับแขกไม่ถึงครึ่งห้องหรอก
ไปเป็นล้านแต่นั่งไม่ถึงครึ่งห้อง
วิมานมันใหญ่ขึ้นมาท่านหลอกเรา
อ๋อ
แล้วคุยกันไปคุยมาถามว่าเวลานี้ ยังอยากเป็นพระเจ้าไหมท่านบอกลาตุงแล้ว
อ๋อลาแล้วนะ
ถามว่าก่อนจะลาแล้วทำไมเสือกแกล้งพระเจ้าอีตอนนั้นไม่โง่อย่าพูดกันเลย
อ๋อ
เพราะเกรงว่าจะไม่มีคนสอน เวลานี้ไม่เอาไปอรหันต์ดีกว่า
อ๋อ
ถ้าถามว่าถ้าอย่างนั้นเวลาท่านพุทธบริษัทเจริญกรรมฐาน ท่านเที่ยวแกล้งให้ช่วยเดี๋ยวนี้ช่วยไม่แกล้งแล้วช่วยแล้ว
โอ้พวกเราก็พูด
พวกเดียวกัน
ครับครับครับ
เป็นว่าเวลาหมดไปนานแล้วขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้นะ